Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สวยมากเลย นี่เธอ อะไร เดี๋ยวเรา อันนี้กันนะ ได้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  แล้วเธอมีเค้กยังเนี่ย สั่งทำมาแล้ว ดี ไปกัน ไป ที่เธอขึ้นมาจากสากดได้มา ไป เดินไป ตอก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 สามสอง เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะกั้นอยู่ตรงนี้สามสองหนึ่ง ติ้งตอง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สวยมากเลย นั่งเก้าอี้ดีกว่า สุขสันต์วันเกิด ขอบคุณ นี่เอาเค้กสั่งมาทำมาจากไหนเนี่ย มาจากอเมริกัน แพงมาก อันนี้กี่บาทเนี่ย สองหมื่น สองหมื่น เอามาเค้กอะไรเนี่ย สองอะไรสองหมื่น <laughs> เค้กพิเศษไง สวยมาก <laughs> เป็นไงล่ะ สวยใช่ไหม โอ้ my god มันสวยมากเพื่อน <laughs> ขอบคุณ เดี๋ยวพวกเรามากินกัน กิน เป่าเป่า ฉันเป่าเอง โอเค โอ้ เป่าดังจัง ฮ่าฮ่าไม่นอน มาไทยอันนี้กัน นี่สวยมากเลย ชอบมากแบบมีเยอะมาก นี่เธอ นี่เธอแม่นี่เธอ โอ้ สวยมากเลย เป็นประกายผุดด้วย มีสีอื่นมากเลยนะแต่เอามาแค่นี้แหละ อือฮึได้ ถ้างั้นเรามาดิ้งสังสรรค์กันดีกว่า หยิบแก้วกันมาคนละใบเลย มาแล้วมาสังสรรค์กัน กินกัน งอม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 เงี้ยว สกิทเทิลฉันชอบที่สุดเลย สกิทเทิลนี่คือของโปรดเลยนะ นี่จะบอกให้สกิทเทิลร้านเนี้ยอร่อย จริงจริงจริงแบบอร่อยมาก เม็ดแบบเยอะมาก โอเคเลยอะ เค้กอันนี้ฉันขอกินดีกว่า ดูดูฉันก็กินแต่สกิทเทิล หวานหวาน เอิมถ้างั้น ถ้าไม่ว่าอะไร เดี๋ยวพวกฉันกลับก่อนนะ ไปเลยไปเลย ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรไปเถอะ ตกตกตกกลับแล้ว กลับละเพื่อนเพื่อน ความสงสารหมดเลย อุตส่าห์เตรียมของสวยๆไว้ให้ ไม่เป็นไร ถ้างั้นอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบท่าก่อน ตึ๊บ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  ไปสระผมไปทีวีดูด้วย อือหือ ไม่เหงาเลย มีทีวีอยู่กับตัว เข้านอน เช้า เช้าไม่ต้องอาบน้ำ ฉันจะออกไปเที่ยว บาย ทุกคน สำหรับคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย